บางจุดเนี่ยอาจจะอุณหภูมิสูงชั่วขณะ เช่นบริเวณคอนโซลที่เป็นหนังอันตรายครับ ตัวมือถือเราอยู่ในรถแล้วเสียบชาร์จด้วย ยิ่งร้อนขณะที่ตากแดดอยู่แล้วหรือเก็บไว้ในรถ เสียบชาร์จมือถืออีก ยิ่งทำให้เกิดความร้อนนี่อันตรายหนักขึ้นอีก
บนโซเชียลแชร์สิ่งของ หก อย่างที่ห้ามทิ้งไว้ในรถยนต์ เมื่อต้องจอดตากแดดเป็นประจำ เช่น โทรศัพท์มือถือ แบตสำรอง รวมไปถึงลูกโป่งที่อัดแก๊ส หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ MotorCheck ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หก สิ่งของห้ามทิ้งไว้ในรถแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะสิ่งของต่างมีทั้งวัตถุไวไฟ วัตถุที่เป็นถ่านลิเธียม ซึ่งไม่ชอบความร้อน
สิ่งของแรก แบตเตอรี่สำรอง หรือ power bank ห้ามทิ้งไว้ในรถ จริงไหมครับ
จริงครับ แบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้คล้ายๆกับเรื่องของรถไฟฟ้า ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ในขณะความปลอดภัยก็มีโอกาสที่มันจะบวมและระเบิด เพราะแบตเตอรี่เนี่ยเมื่อเจอความร้อนแบตเตอรี่ลิเธียมค่ามาตรฐานของของอุณหภูมิที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยไม่ควรเกิน สี่สิบห้า องศาซีแต่ขณะในรถเนี่ยถ้าตากแดดนานๆเนี่ยเจ็ดสิบ แปดสิบ ไล่แต่หกสิบ เลย อันนี้คือยิ่งวางไว้กระจกหลังหรือวางไว้ที่คอนโซลด้านหน้าที่ใต้กระจกด้วย โอกาสที่แบตเตอรี่จะบวมแบตเตอรี่จะระเบิดมีปัญหาแน่นอน เพราะความร้อนทำให้เคมีข้างในของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเกิดปฏิกิริยากัน แล้วมันจะทำให้เกิดการบวม power bank เมื่ออยู่ในรถนานๆไม่ควรเอาไว้แน่นอน ไม่ควรเก็บไว้นะครับ
สิ่งของอย่างที่สองที่ห้ามทิ้งไว้ในรถ คือโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จริงเหรอครับ
ก็สาเหตุนะครับเรื่องของแบตเตอรี่เหมือนกัน แบตเตอรี่ลิเธียมที่อยู่ในตัวมือถือเรา การชาร์จบางทีเราชาร์จผิดวิธี เราไม่ว่าจะชาร์จ slow charge ยิ่งชาร์จในรถเป็น fast charge ยิ่งอุณหภูมิในรถสูงๆด้วย และแบตตัวมือถือเราอยู่ในรถ แล้วเสียบชาร์จด้วยร้อนตัวตัวมือถือได้นะครับ อันนี้เรื่องเรื่องจริงครับ
สิ่งของอย่างที่สาม ขวดน้ำพลาสติกที่มีน้ำอยู่ข้างในก็ห้ามทิ้งไว้ในรถจริงไหมครับ
จริงบางส่วนครับ ตัวนี้นะครับเรื่องของน้ำเนี่ยข้อพิสูจน์ที่ยากพอสมควร เพราะว่าตำแหน่งที่วางสำคัญด้วย เขาวางตำแหน่งนอนหรือเปล่า นอนกับเบาะ เบาะชนิดไหน เบาะที่ปริแตก มีสารเคมีบางอย่างที่อยู่ใต้ฟองน้ำ เป็นกาวยางที่มีพวกทินเนอร์อะไรผสม มันอาจจะจุดของความร้อน เพราะว่าขวดน้ำนี่เวลาเจอแสงแดดบางจุดทำหน้าที่เหมือนเลนส์เลย เลนส์รวมแสง เพราะขณะเดียวกันที่เราวางขวดน้ำเราปิดกระจกหมด เราคงไม่ได้เปิดกระจกเพราะฉะนั้นขวดน้ำส่วนใหญ่เป็นขวดเพชร เป็นขวดเพชรก็คือขวดใส ซึ่งทนความร้อนสูงอยู่แล้ว แล้วน้ำเป็นตัวที่สะสมความร้อน แล้วน้ำทำหน้าที่เป็นเลน เลนรวมแสง จุดรวมแสงจุดสปอต บางจุดอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ แต่โอกาสเกิดยาก แต่ก็คำแนะนำคือไม่ควรเก็บขวดน้ำไว้ในรถครับ
สิ่งของอย่างที่สี่ที่ห้ามทิ้งไว้ในรถคือขวดสเปรย์แอลกอฮอล์จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์มีโอกาสที่เกิดไอไอของเขานะครับมันมีโอกาสที่จุดเจอ spot จุดร้อนบางจุดอาจจะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้อันนี้เรื่องจริงครับไม่ควรเก็บสเปรย์ทุกชนิดนะครับไว้ในรถเด็ดขาดโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยในช่วงฤดูร้อนที่แดดจัดๆนะครับแดดส่องสว่างมากๆแล้วรถที่จอดบริเวณโล่งๆไม่มีหลังคาเพราะฉะนั้นถ้าจอดรถตากแดดนานๆเนี่ยแล้วมีสเปรย์รถมีโอกาสที่จะระเบิดและลุกลามติดไฟเผาไหม้รถได้ครับ
สิ่งของอย่างที่ห้าไฟแช็กก็ห้ามทิ้งไว้ในรถด้วยจริงเหรอครับ
สารเคมีที่อยู่ในไฟแช็กไฟแช็กที่ใช้งานแล้วกับไฟแช็กที่เพิ่งซื้อมาใหม่ต่างกันตรงไหนนะครับสารเคมีก่อนสารเคมีในไฟแช็กไม่ต่างอะไรกับ แอล พี จี ที่ใช้ในบ้านเคมีตัวนี้อยู่ในแก๊สหุงต้มก็ลองนึกภาพว่าแก๊สหุงต้มเมื่อเกิดการรั่วไหลอันตรายอย่างยิ่งไฟแช็กเมื่ออยู่ในรถยิ่งใช้ไปแล้วตรงนี้ก็บอกอันตรายมากกว่าเพราะช่องว่างทำให้แก๊สขยายตัวได้อย่างรวดเร็วยิ่งยุบนะครับยิ่งเหลือน้อยยิ่งอันตรายเลยเพราะแก๊สจะยิ่งขยายตัวได้เร็วขึ้นมีโอกาสเจอความร้อนและระเบิดได้อันตรายครับไม่ควรเก็บไฟแช็กไว้ในรถเด็ดขาดครับ
และสิ่งของอย่างสุดท้ายที่ห้ามทิ้งไว้ในรถยนต์นั่นคือลูกโป่งที่อัดด้วยแก๊สจริงไหมครับ
จริงครับมันมีเคมีอยู่สองชนิดตัวหนึ่งคือฮีเลียมหรือไนตรัสส่วนไฮโดรเจนเนี่ยผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นตัวไฮโดรเจนนะครับเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเวลาเลือกซื้อนะครับถามว่าใช้แก๊สอะไรอัดถ้าใช้สูบลมอันตรายน้อยที่สุดแต่ไม่ลอยครับไม่ลอยเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาคือมันไม่อันตรายส่วนฮีเลียมไม่ติดไฟอยู่แล้วเป็นแก๊สเฉยแต่ราคามีผลต่อการที่จะมาเป็นต้นทุนในการผลิตเขาเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนอันตรายอย่างยิ่งถูกต้องครับเพราะฉะนั้นความจริงก็คือลูกโป่งไม่ควรเก็บในรถเมื่อได้รับปริญญาแล้วไม่ควรเก็บและจอดตากแดดมีโอกาสระเบิดได้ครับถ้าเป็นไฮโดรเจน
ดังนั้นสรุปแล้ว หก สิ่งของที่ห้ามทิ้งไว้ในรถแบบที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นของของที่วางในรถโมหกอย่างนะครับแชร์ต่อได้ครับถูกต้องครับ
ศึกษาและเข้าใจถึงทุกสิ่งอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้ จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ MotorCheck ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์